สวัสดีค่ะ เหล่งจาก LifeLand นะคะ วันนี้เหล่งพามาชมที่ดินแปลงสวยแปลงเล็กกันอีกหนึ่งแปลงนะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะพิกัดอยู่ตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ ที่ดินตรงนี้มีขนาด 81 ตารางวานะคะ และที่สำคัญนะคะ ที่ดินแปลงนี้สามารถผ่อนกับเจ้าของได้ด้วยนะคะ เจ้าของตั้งราคาขายไว้ที่ตารางวาละ 6,500 บาทนะคะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงนะคะ แล้วก็ที่ดินตรงนี้นะคะ วิวค่อนข้างจะสวยมากเลยนะคะ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นภูเขาล้อมรอบ 360 องศาเลย จะมีทั้งพูลวิลล่านะคะ มีลานกางเต็นท์นะคะ มีรีสอร์ท มีร้านกาแฟนะคะ และที่สำคัญนะคะ ทางเข้าที่เราวิ่งมาค่ะ เป็นทางเข้าที่ติดคลองนะคะ ตรงนี้นะคะจะมีสาธารณูปโภคนะคะ พร้อมนะคะ ก็จะมีประปานะคะ เราต่อท่อไว้ให้แล้วนะคะ แล้วก็ไฟฟ้านะคะ มีมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ลูกค้าสามารถต่อขยายมาได้เลยนะคะ แล้วตัวรูปแปลงค่อนข้างจะสวยนะคะ หน้ากว้าง 16 นะคะ ยาว 19 เมตรนะคะ เดี๋ยวเล่งจะพาไปชมที่ดินนะคะ ตามหลิงมาค่ะ ตอนนี้นะคะเหล่งอยู่ที่ในที่ดินที่เราจะเสนอขายนะคะ ตัวที่ดินของเรานะคะจะมีขอบเขตนะคะ ด้านนี้นะคะ อันนี้หมดตรงนี้ไปจนถึงเสาแดงๆตรงนู้นนะคะ เลยหญ้าสูงๆไปหน่อยนะคะ หน้ากว้างตรงนี้ 16 เมตรนะคะ แล้วก็แนวยาวด้านเนี้ย 19 เมตรนะคะ ตัวที่ดินขนาด 81 ตารางวานะคะแล้วก็หันหน้านะคะ ถ้าหันหน้าออกถนนโครงการเนี่ยจะเป็นทิศตะวันออกนะคะ ลูกค้าสามารถเทควิวภูเขาด้านนี้ได้เลยนะคะ ค่อนข้างจะสวยงามมาก หรือถ้าลูกค้าจะหันเฉียงๆก็จะเป็นภูเขาด้านนี้ก็ได้นะคะ ภูเขาด้านนี้ก็จะชัดนะคะ ตรงนี้นะคะเหมาะปลูกบ้านสวนหลังเล็กๆนะคะ พักผ่อนวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ ดูด้านซ้ายมือของเหล่งนะคะ อันนี้จะเป็นลานกางเต็นท์แคมปิ้งนะคะ แล้วก็ตรงเรือนไทยตรงนี้จะเป็นพูลวิลล่า ด้านหน้าของเราก็จะเป็นมีรีสอร์ทนะคะ ตรงนี้ แล้วก็มีบ้านหรูนะคะ หลังรีสอร์ทก็จะเป็นบ้านหรูนะคะ ที่ดินเป็นที่ดินถมแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 20 เมตรนะคะ พิกัดใกล้ๆเลยนะคะ ตรงนี้จะใกล้กับชวีแกมปิ้งนะคะ จะเป็นตัวรีสอร์ทลานกางเต็นท์นะคะ รีสอร์ทลานกางเต็นท์ห่างเราประมาณ 1 กิโลนะคะ ตัวที่ดินของเราจะมีถนนอยู่2ด้านด้วยกันนะคะ นี่ นี่ก็จะเป็นถนนอีกด้านหนึ่ง อันนี้ท่อประปาต่อเข้ามาแล้วนะคะ ด้านนี้นะคะ วิวลูกค้าก็จะได้วิวทั้งเขา แล้วก็วิวนานะคะ ทุ่งนานาข้าวนะคะ ตรงนี้ที่ตรงนี้นะคะ น้ำไม่ท่วม นี่ไฟฟ้าก็มาทางนี้ละ ไฟฟ้าก็มีประปาก็มีนะคะ เจ้าของนะคะให้ผ่อนได้นะคะ ก็คือให้ดาวนะคะ 300,000 บาท ส่วนที่เหลือนะคะ ก็ให้ผ่อนให้หมดภายใน1ปีนะคะ ตรงนี้หรือลูกค้าจะสะดวกเป็นซื้อเงินสดเลยก็ได้นะคะ 81 ตารางวาคูณ 6,500 ก็จะเป็นเงิน 526,000 บาทนะคะ ราคานี้เจ้าของรวมค่าโอนค่าภาษีไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงนะคะ ตรงนี้นะคะจะห่างจากอ่างเก็บน้ำห้วยปือประมาณ 3 กิโลนะคะ ห่างจากอ่างเก็บน้ำคลองโบดก็ประมาณสัก 2 กิโลกว่าๆนะคะ ห่างจากอ่างเก็บน้ำทรายทองก็ประมาณ 5 กิโล ห่างจากตัวเมืองนครนายกนะคะ 12 กิโล ห่างจากเขื่อนขุนด่าน 27 กิโล ห่างจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ 90 กิโลนะคะ ถ้าเดินทางจากฟิวเจอร์พาร์คมาก็ชั่วโมงกว่าๆ หรือว่าประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ ก็เดินทางค่อนข้างจะสะดวกนะคะ ตรงนี้ก็คือพร้อมเสร็จสรรพเลยนะคะ มันจะเป็นดินแดนแห่งรีสอร์ทเลยนะคะ จะมีรีสอร์ทค่อนข้างจะเยอะเลยนะคะ ถนนเส้นนี้ไม่ว่าจะเป็นบ้านกล้วยกล้วย ชวีแกมปิ้ง ลุงออสทะเลวิวนะคะ ค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็ในโครงการตรงนี้ก็ยังมีรีสอร์ทอีกนะคะ ใกล้ๆเราห่างเราที่เหล่งชี้ให้ดูที่แรกก็เป็นลานกางเต็นท์นะคะ ด้านหน้าของเราเนี่ยก็จะเป็นถนนที่มาก็จะเป็นถนน วิ่งริมคลองมาเลยนะคะ ตรงนี้ข้อเสียก็จะนิดนึงทางเข้าก็จะ วิ่งคดเคี้ยวตามลำคลองนะคะ เพราะว่าคลองมันไม่ได้เป็นเส้นตรงเนาะ ถนนที่เขาทำมาเป็นถนนสาธารณะ ก็ต้องวิ่งตามคลองมา บางทีมันก็จะมีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาคดเคี้ยวไปบ้างนะคะ สำหรับลูกค้าที่ชอบสันโดษอยากมีวิวสวยๆอย่างเงี้ยนะคะ ทางการเดินทางก็ไม่ใช่อุปสรรคนะคะ แต่ว่าถ้าลูกค้าบางท่านนะคะ ที่เคยแบบอยู่แต่แบบทางสบายอะไรวิ่งตรงอย่างเดียวก็อาจจะเป็นอุปสรรคบ้างเล็กน้อยนะคะ ให้ดูบรรยากาศนะคะ ตรงนี้จริงๆแล้วอยู่เนี่ยก็จะมองเห็นน้ำตกเขาน้ำโจนอยู่ด้านนี้เลยนะคะ ถ้าเป็นแบบช่วงฝนตก มาอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะเห็นตัว น้ำสายน้ำนะคะ มาจากน้ำตกนะคะ แต่ตอนนี้ไม่เห็นเพราะว่าวันนี้ฟ้าค่อนข้างจะปิดนะคะ จะมองไม่ค่อยเห็นบรรยากาศเนาะ อันนี้เจ้าของเขาก็ทำตัวน้ำประปาไว้รอให้แล้วนะคะ ทุกแปลงเลย แต่มันเหลือแค่แปลงเดียวนะคะ พอดีที่เจ้าของเขาขาย เพราะว่าเขาอยากได้แปลงที่เป็นพื้นที่ที่มีขนาดใหญ่ อยากได้แปลงละไร่กว่าๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยต้องขายแปลงนี้ออกนะคะ ตรงนี้ค่อนข้างจะดูเจริญนะคะ เข้ามาก็เป็นแบบชุมชนเลย ลูกค้าก็ไม่ต้องกลัวว่ามาอยู่คนเดียวไม่มีเพื่อนบ้านนะคะ เพื่อนบ้านเยอะแยะเลย มีแต่บ้านสวยๆ อันนี้กำลังก่อสร้างเป็นรีสอร์ท หนึ่งเดินพาดูตั้งแต่หน้าโครงการนะคะ ฝนมันตกถนนมันจะแฉะนิดนึง เพราะว่ามันมีรถปูนเข้ามาก่อสร้างกัน นี่ค่ะก็มีเพื่อนบ้านเห็นไหมคะ เยอะแยะไปหมดเลย อยู่ในหุบเขาเลยนะคะ ตรงนี้เขาจะเรียกว่าบ้านหุบลึกนะคะ บ้านนี้สไตล์มูจินะคะ สไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ปลูกแบบมินิมอล น่ารักมากๆเลย ตรงนี้นะคะจะเป็นถนนริมคลองอย่างที่เล่งแจ้งไว้นะคะ ชวีแกมปิ้งนะคะ จะอยู่ด้านซ้ายมือของเรานะคะ นี่ก็จะเป็นคลองใหญ่พอสมควร ถนนรองบประมาณก่อนนะคะ มีงบประมาณจากอบต.เข้ามาก็จะขยายถนนตรงนี้เป็นถนนคูคันคลองเนาะ ก็จะเป็นคลอง ด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นทางเข้าโครงการของเรานะคะ หากลูกค้านะคะสนใจที่ดินแปลงนี้ลูกค้าสามารถโทรหาเหล่งได้ที่เบอร์ 0915466541 หรือจะแอดไลน์มาที่ @leng789 ได้นะคะ หากฟังไม่ทันนะคะ ลูกค้าสามารถสแกน QR code ที่หน้าจอได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ